รายการต่อไปผมจะต่อเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีทั้งหมด20รายการครับ เราต้องคุมเวลาให้ได้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเลิกบ่ายสอง <laughs> ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นรายการต่อไปนะครับผมดูแล้วรู้สึกมากันครบแล้ว รายการนี้น่าจะต้องเรียกรปภ.มาช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
เพราะจะเป็นรายการที่เด็กผู้ชาย5คน ตัวเล็กๆขึ้นมายืนตามจุดต่างๆเขาจะแสดงกิจกรรมที่เกี่ยวกับเด็กเล็กให้พวกเราได้เห็นว่าเวลาที่คุณครูสุมาลีสอนเด็กเล็กสอนอย่างไร นะครับ นะฮะมีทั้งหมด5คน นะครับ เพลงนี้จะเป็นเพลงที่เป็นกิจกรรมเหมือนกับเกมนะครับ พอเราตั้งเสียงนะครับแล้วให้เขาวิ่งมากดโน้ตให้ทันตามเพลง นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมอยากให้ทุกท่านได้ตื่นเต้น นะครับก็เลยจัดรายการนี้ไว้ นะครับในช่วงนี้ ขณะนี้5เซียนพร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมนะครับ ขอเชิญครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับ คนที่หนึ่งนะครับ คนที่หนึ่ง บุรินนะครับบุรินหรือชื่อเล่นชื่อทิน สองนะครับ วิวัฒน์ชัยโตเต้ เป็นคุณ นะครับรันเวย์ พิชาภพคนโปรด และปกป้องซีพี5ทหาร นะครับ5ทหารเสือ มีรูปสัตว์ต่างๆติดอยู่ที่นะครับหน้าเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเต้นเพลงตามรูปสัตว์ดังกล่าว แล้วก็ไปกดนะครับกดเปียโนให้ทันนะครับ นะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณครูสุมาลีจะเป็นผู้ดำเนินการนะครับ เป็นกิจกรรมก็ขอให้ผู้ปกครองที่อยากถ่ายให้ทันนะครับเพราะว่าจะเร็วมาก และเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวนะฮะเป็นโมชั่น <laughs> นะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญชมเพลง O McDonald E I E I O เชิญครับ
ไปแล้วเนี่ย
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a duck, E-I-E-I-O. With a quack quack here and a quack quack there, here quack, there quack, everywhere a quack quack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a cow, moo moo.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo moo here and a moo moo there, here moo, there moo, everywhere moo moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. On this farm he had a pig, oink oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a pig, E-I-E-I-O. With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a horse, neigh, neigh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a horse, E-I-E-I-O. With a neigh neigh here and a neigh neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh neigh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a dog. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a roof roof here and a roof roof there, here a roof, there a roof, everywhere a roof roof. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
ที่รู้ๆก็คือเต้นไม่มันเหมือนตอนซ้อม พอขึ้นเวทีจริงไม่เต้นเลย นกก็ไม่วัวก็ไม่เต้นเป็ดก็ไม่เต้นหมูก็ไม่เต้นเลย แสดงว่าตื่นเต้นแสดงว่าตื่นเต้น ครับ ขอบคุณครับนะฮะ ต่อไป นะครับแมวเหมียวแมวเหมียวขึ้นมาเตรียมไว้ลูก เพลงต่อไปเราจะสลับบรรยากาศนะครับให้ท่านได้ชมกีตาร์ นะครับเดี่ยวกีตาร์ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ ผู้เล่นเล่นและขับร้องด้วยตัวเอง นะครับ เป็นเพลงที่ เพลงที่ เล่นและขับร้องเองนะครับเป็นเพลงของ Paper Jam นะครับของบริษัทแกรมมี่ เพลงนี้ร้องยาก นะครับต้องร้องโดยใช้เสียงสูง นะครับแต่ว่าผู้ร้องมีความสามารถนะครับจะร้องได้ นะฮะ
อ่ะปล่อยไปก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงค่อยปรับมัน ผมเคยเจอแคนนี่อยู่ตอน Live รีแหละ เรียบร้อย
จะแสดงความสามารถของผู้ร้อง นะครับทั้งร้องและทั้งเล่นนะฮะ
ดูอะไร
ขอเชิญครับแมวเหมียวเชิญครับ
จานวีระ หาฟรีเมื่อไหร่จะได้
ผมมีแต่หัว
อ๋อมีแต่หัว
หัวต่อให้หัวที่ ต่อครับปรับได้ เอาใช่ไหม
เจหัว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  นั่นแหละ หัวบอกเลยให้หัวเลยใช่ให้หัวเลย ใช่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 แกจะติ๊ก วันนี้ก็ได้
ขอแนะนำนะครับนักดนตรีก็คือนัทชนิชานะครับแมวเหมียว
โอเค
แมวเหมียว ลุกขึ้นโค้ง ลุกขึ้นโค้ง นะครับแล้วก็คุณครูธีระนะครับจะร่วมแจมด้วยนะครับพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและฟังเพลงไม่รักดีครับ
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ ทำฉัน ไม่รักเธอ แต่ที่เธอ นั้น เข้าใจ แค่อยากให้เธอเข้าใจ สักหน่อย กับสิ่งที่เธอทุ่มเท ให้กับฉัน ไม่มีค่าอะไร ไม่มีค่าจะทำให้ฉัน ต้องรักเธอ
แป๊บนึงเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหม เข้าห้องน้ำ
ได้ไปยืมด้วย
และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ เดินทางออกไปค้นหา ใครสักคนที่ จะเข้าใจเธอ ที่เธอวันไหน ดีกว่า ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝัน ที่มี ไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับมา อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทนกับฉันอยู่คืนและวันผ่านผ่าน เธอทรมานเธอจะไม่คิดกลับหลัง ลืมคนคนนี้จงไปเสียที่สุดทาง อย่าค้นคว้า อย่าเสียดาย ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้
ครับพูดถึงแล้ว เหมียวเหมียวเสียงดีนะครับแล้วก็เล่นได้ดี นะครับ พูดถึงถ้าจะเอาจริงทางด้านนี้น่าจะอนาคต ไกลอยู่นะครับแต่ขอให้เรียนไปเรื่อยๆนะครับให้เกิดความเชี่ยวชาญชำนาญ นะครับใจมากโค้งนิดโค้ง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  โรงเรียนดนตรีทวีกิจบุรีรัมย์ อาจจะเป็นโรงเรียน ในประเทศไทยโรงเรียนแรกครับ ที่มีแฝดสาม มาเรียนกับเรา นะครับทั้งสามคนผมยังแยกไม่ออกเลยตอนนี้ นะครับมีแต่คุณครูสุมาลีแยกได้นะครับเรียน3คนแล้วก็เป็น3คนที่มีพัฒนาการเร็วมากครับเรียนมาจริงๆก็ประมาณสัก3เดือน นะครับแต่สามารถอ่านโน้ตได้ก่อนอื่นผมขอแนะนำนะครับแฝด3คนเรียงเดี๋ยวพอคุณตาเอ่ยชื่อแล้วโค้งนะครับ คนแรกนะครับก็คือณรินราสาคิตตี้ อยู่ไหน โค้งโค้งโค้ง นะครับณรินรดาแคนดี้ ครับโค้ง ณรินรดีคิดแคท โค้ง วันนี้ทั้ง3คนจะมาเล่น เพลงแรก
ไม่มีความสามารถพี่เอ้ย
ความจริงเล่น 2เพลงนะครับเพลงแรกจะเล่นเปียโน ในเพลง Cat Help Falling in Love นะครับเพลงนี้หลายคนคงรู้จักนะฮะ
ยัง
เป็นลักษณะอย่างไรลองดูนะครับ ขอเชิญเข้าประจำที่ นะครับเขาจะเล่น3คนคนละเครื่องนะครับ จะเป็นโน้ต3แนว นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคุณหมอรัก <laughs> กับคุณหมอเมย์นะครับซึ่งคนบุรีรัมย์ก็จะรู้จักท่านทั้งสองดีนะครับ แล้วก็ครูสุมาลีก็จะเอาอูคูเลเล่มาแจมด้วย นะครับ ไม่ต้องร้อง ครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังครับ
ขออนุญาตตั้งเสียงแป๊บนึง ขออนุญาตพอดีเอาอูคูเลเล่ผิดตัวมา ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งสาย ค่ะพร้อมไหมยังเด็กๆพร้อมแล้วมองคุณครูนะ 1 2 3 เริ่ม พร้อมเดิน
G7. Yes. อะไรนะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ คุณครูไม่ได้ยิน <laughs> อ้าวเดี๋ยวมาถามคุณครูข้างนอก อ้าวลงจากเก้าอี้ เอาโน้ตออกมาด้วยลูก อะไรนะ
เพลงต่อไป3คน3สาว <coughs> ยังอยู่ก่อนนะครับ เพลงต่อไปต่อเลยครับเป็นเพลงของเด็กเล็กเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีผู้แสดงนะครับที่จะขึ้นบนเวทีนะครับได้แก่ เทนมายัง เทนขึ้นมาเลยครับ เทนต้นน้ำมาเลยครับขึ้นบนเวทีด้านข้างนะครับ
ครับ
เทนต้นน้ำ
ครับ
อาป้อ นะครับแล้วก็จะเป็นคิตตี้แคนดี้คิทแคทนะฮะ เพลงนี้ใช้ เด็กเล็กอยู่6คน นะครับเพลงนี้เป็นเพลงกล่อมเด็ก นะครับที่ ต้นฉบับเนี่ยเป็นดอริสเดย์เป็นผู้ร้อง หลายคนคงเคยได้ยินเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงจะต้องร้องต่างกัน นะครับ คือจะต้องร้องเช่น When I was just a little boy หรือ When I was just a little girl นะครับเพื่อจะฝึกคำศัพท์ทางเพศนะครับหรือ gender คือแบ่งตามเพศได้นะครับสำหรับผู้แสดงผม เขาก็จะต้องเข้าไปเล่น โดยเทนต้นน้ำแล้วก็อาป้อจะเป็นผู้เล่นเป็นผู้บรรเลง และขับร้องโดยคิตตี้แคนดี้และคิทแคทนะครับ ครับ ควบคุมกำกับขยับไปนู่น ครับ ขอโทษนะครับ